สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับ Naru KunG อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวผลบราเลียนั่นเอง มากินกันเลย นี่น้องตัวทดลองนะครับ นี่ ผลบาเลีย แป๊บนะ ลืม อะไรวะ ลืมเลยวะ ลืมฟาร์ม แป๊บทุกคนไปฟาร์มก่อน มาทุกคนขอฟาร์มแป๊บนึงนะ ขอฟาร์มแป๊บนึงนะทุกคน นี่ อ้าวโอเคให้ฟาร์มบอสใช่ไหม โอเคครับ มา มา เป็นไง คือทุกคนดูผมฟาร์มบอสแล้วอะแม่งก็ยังไม่นี้อะ อะไรวะเนี่ย โอเคได้แล้ว โอ้โหน้องเดี๋ยวค่อยตี จะรีบไปไหนวะ โอ้โหกูยังไม่ได้รีวิวเลย มาทุกคน skill แรกก็คือ skill ที่กดใช้นะทุกคนเป็นแบบนี้ นี่เป็นแบบนี้เลย นี่ แล้วก็ skill Z นะทุกคนเป็นแบบนี้ มันเป็นเหมือนแบบ จะพูดไงดีเป็นเหมือนแบบลูกปืนอ่ะทุกคน นี่เป็นเหมือนลูกปืนอ่ะ เป็นเหมือนลูกปืนเลยทุกคน มันเหมือนเป็นแบบ ปืนใหญ่อ่ะปืนใหญ่ มา skill ที่2เหมือนเป็นแบบมือจับทุ่มนะทุกคน เหมือนเป็นมือจับทุ่มนะครับมา เดี๋ยวเราลองใช้อีกนะ เป็นมือจับทุ่มนะ นี่ มาทุกคน skill C ก็คือ skill อะไร อ๋อ skill จับล็อก โอเค เข้าใจแล้ว skill จับล็อกนี่เอง มาใหม่ skill จับล็อก มาทุกคน นี่ มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ มาทุกคน skill V โห มันจะเป็นตึกนะ คือถ้าแบบ ถ้าเราแบบ โดนนะ คือจะตายอุ้ยเพื่อนน้องจะตายแล้วน้อง มา มา skill สุดท้ายนะทุกคน อ๋อ skill สุดท้ายก็คือ อ๋อ skill ถ้าเราอยู่บนพื้นมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคน เดี๋ยว นี่มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ แต่ถ้าเราอยู่พื้นดินมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ มาทุกคน skill โคตรเท่อะ อ้าว น้องตาย ทุกคน โทษ มา ก็ โอเคครับไม่ซีมา ต่อ นี่ นี่เป็นอย่างนี้เลยนะทุกคน อ่ะ นี่ มันจะจับล็อกนะ นี่ นี่ skill สุดท้ายมันจะแบบเรียกไพ่ขึ้นมาแล้วก็โจมตีนะ มา แล้วก็ skill C ก็จะเป็น skill ที่ให้ตึกลงมาทับ แล้วก็ ถ้าคนที่ไหนอ่ะ มันจะแบบเป็นอย่างนี้นะทุกคน เนี่ย มันจะแบบ ชนไปเรื่อยๆทุกคน จนกว่าศัตรูมันจะตายนะ นี่ นี่ แบบนี้นะทุกคน นี่ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ผมก็ขอบายแล้วนะทุกคน บ๊ายบายครับ